สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ 1-15 ตุลาคมนะครับ ของชาวราศี กันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกันย์ทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ แล้วก็ชาวราศีกันย์ท่านใดนะที่มีการเลิกลากับคนรักไป ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยหลุดออกจากกันแล้วเนาะคุณกลายเป็นคนโสดแล้ว ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดชาวราศีกันย์ท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไป แต่พอมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดนะครับ ก็ให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยเนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีกันย์ว่า ในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ในอดีตที่ผ่านมา ความรักมันก็ดำเนินต่อ ดำเนินมาเรื่อยๆแหละเนาะแต่เพียงแต่ว่าเขาคุณรู้สึกว่าคนรักของคุณเนี่ย <laughs> ก็คอยสร้างปัญหา มาเรื่อยๆแหละสร้างปัญหานู่นปัญหานี้พูดอะไรก็ไม่ฟังไม่ยอมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ แต่ว่าไม่ว่าทำยังไงอ่ะความรักระหว่างคุณกับเขามันดำเนินต่อมาเรื่อยๆอยู่นะครับ และช่วงปัจจุบันอ่ะ29-30 กันยายนล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ29-30 กันยายนเนี่ยช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคนรักเนี่ยมีอะไรปิดบังคุณนะมีอะไรไม่บอกคุณแล้วก็ทำตัวพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีที่ไม่น่าไว้วางใจเกิดขึ้นแต่ถ้าคุณถามเขาแล้วเขาก็ปฏิเสธ ไม่พูดความจริงปฏิเสธเรื่องราวไปแต่ว่าหลายๆครั้งคุณก็รู้สึกจับโกหกหรือจับผิดเขาได้ในหลายๆครั้งนะครับแต่ว่าเขาเองก็ยังทำดีคุณอยู่ซึ่งคุณก็รู้สึกแคลงค่อนข้างแคลงคลางแคลงใจเขาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูเนาะว่า ในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาคิดยังไงต่อกัน คุณเองอ่ะก็เบื่อเหมือนน้ำท่วมปากแล้วเบื่อเบื่อเบื่อที่จะพูดเบื่อที่จะอะไรแล้วเบื่อกับปัญหาที่ เขาสร้างตลอดเวลาแต่ว่า เบื่อยังไงมันก็ยังรักอยู่เนาะยังมีความรู้สึกผูกพันอยู่ก็ยังทิ้งเขาไม่ได้เหมือนกันเพราะคุณเองก็มีความสงสารเขานะครับไม่ว่าจะทำยังไงคือคุณเองก็ยังมีความรู้สึกดีๆกับคนคนนี้อยู่นะครับแล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้แหละเนาะว่าคุณอะอะไรล่ะ เป็นคนที่เขารักอะแต่บางครั้งบางทีอะเขาก็อยากทำตัว ไม่ดีบ้างนะมีพฤติกรรมที่ทำไม่ค่อยดีกับคุณบ้างเพราะเขารู้สึกว่าเขาได้ข่าวคราวไม่ดีข่าวคราวอะไรบางอย่างคุณมาเขาก็เป็นการทำประชดประชันคุณเกิดขึ้นเหมือนได้ข่าวว่าคุณมีคนมาสนใจนู่นนี่นั่นเขาจะพยายามทำประเด็นมาให้คุณแบบว่า เหมือน คุณมีข่าว ว่าคุณมีคนมาสนใจชอบคุณเขาเองจะทำตัวให้คนมีคนมาชอบเหมือนกันเพื่อคล้ายๆกันเป็นการประชดประชันคุณเกิดขึ้นนะครับเป็นการแบบว่า เรียกประชดประชันหรือขิงกะลาขากะแรงอะไรประมาณนี้นะเพื่อจะดูพฤติกรรมคุณนะครับว่าเอ้ย คุณมีคุณมีคนชอบเหรอฉันก็มีเหมือนกันนะเป็นลักษณะนี้เหมือนเด็กๆอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะเรียกพฤติกรรมแบบนี้ไม่ค่อยถูกนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เอามาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่1ถึง7ตุลาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่8ถึง15ตุลาคมนะครับ โดยปกติเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีกันบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดู1ถึง7ตุลาคมกันเนาะช่วงนี้ชาวกันเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ชาวกันก็เหนื่อยมีเรื่องเหนื่อยเข้ามาอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆเข้ามาค่อนข้างกระทบคุณในช่วงนี้นะครับ แต่ไม่ว่าเหนื่อยยังไงคุณก็สามารถจัดการเคลียร์ได้เนาะแล้วเรื่องความรักอ่ะ <laughs> วันนี้ก็เบื่อ เขาเองก็จะทำตัวไม่ค่อยให้คุณหมั่นไส้คุณหงุดหงิดอยู่ในช่วงนี้นะครับนะจริงๆเขาเป็นการเรียกร้องความสนใจจากตัวคุณนะครับนะเพื่อต้องการให้คุณรักเขาสนใจเขาเยอะๆทุ่มเทเขามากๆเป็นลักษณะนั้นมากกว่าเพราะบางทีมันเหมือนคุณไปสนใจเรื่องอื่นมากกว่าไปสนใจเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องสนใจเรื่องอื่นอะ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ผิดนะเพราะคนเราก็ต้องมีสนใจเรื่องการงานการเงินบ้างเนาะแต่จะเพียงแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาต้องการเรียกร้องให้คุณกลับมาสนใจเขา แล้วก็ระหว่างวันที่8ถึง15ตุลาคมนะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ8ถึง15ตุลาคมเนี่ยนะครับเขาเองก็พยายามทำตัวเรียกร้องความสนใจจากคุณอีกแหละนะครับแต่บางทีช่วงนี้เขาจะมีความงอนคุณเกิดขึ้นเหมือนกันเพราะว่า มันจะมีคนเอาข่าวคราวหรือมี2กรณีกรณีแรกเนี่ยมีคนเอาข่าวคราวเรื่องคุณมาเล่าให้เขาฟังนะเหมือนประมาณว่ามีคนมาชอบมีคนสนใจคุณอีกกรณีนึงนะครับเขาไปเห็นอะไรมานะแล้วเขาตีความหมายเอาเองว่ามีคนมาชอบคุณนะมันเป็นลักษณะนั้นเมื่อไม่ว่าเกิดกรณีใดกรณีเกิดขึ้นเขาจะค่อนข้างมีความงอนหรือ ทำตัวไม่ค่อยน่ารักกับคุณเกิดขึ้นแต่คุณก็รู้สึกว่าเอ๊ะเขาเป็นอะไรวะเนี่ยช่วงนี้ทำไมต้องสร้างประเด็นต้องทำตัวงี่เง่าทำตัวงอนด้วยวะเนี่ยนะคุณจะค่อนข้างมีความเบื่อหน่ายแต่คุณก็รู้แหละแต่ว่า คุณก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดเขานะคุณก็ยังมีความรู้สึกเอ็นดูมีความรักเขาอยู่ไม่ว่าเขาจะทำตัวยังไงคุณก็พยายามแบบช่วงนี้ไม่เป็นไรเอาใจเขาหน่อยละกันเป็นลักษณะที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีกันไว้แค่นี้เนาะชาวราศีกันท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะ